อ่าสวัสดีครับ พบกับสรุปตลาดนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สัปดาห์ ที่แล้วนะครับ มีประเด็นอะไรสำคัญที่กดดันตลาดบ้างนะครับ อ่าสิ่งที่น่าสนใจในสัปดาห์ที่แล้วจริงๆน่าจะเป็นเรื่องการประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทองก็จะบินเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีก่อนดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วมันสรุปตลาดเป็นยังไงบ้างครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัว dollar index นะครับทะลุกรอบแนวเทคนิคลงมาเลยนะครับ ส่วนราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้น พี ขึ้นไปต่อเนื่องนะครับผมเปิดกราฟ day ให้เห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเทคนิคดูตอนท้ายแล้วกันครับ น้ำมัน ยังคงติดแนวต้านอยู่นะครับ ราคาพันธบัตรยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาข่าวเอาเราคุยเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะเปิดมาที่ Economic Calendar นะครับ เอ่อวันจันทร์นะครับ ตัวเลขไม่มีนะครับ ตลาดก็จะวิ่งตามเทคนิคเข้าไป ส่วนวันอังคารนะครับ วันอังคารมีการประกาศนะครับ มีการออกมาพูดของพาเวลนะครับ กับของ เยเลนนะครับ พาเวลไม่ได้ให้ความเห็นอะไรเยอะนะครับ พาเวลมาให้ความเห็นอีกทีช่วงวันศุกร์นู่นนะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ ครับ ทีนี้ เรื่องที่ผมจะจะเน้นให้สำคัญก็คือการให้ความเห็นของเยเลนนะครับ มีประเด็นกับตลาดอย่างหนึ่งคืออันนี้ครับ เยเลนชี้เงินเฟ้อจะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ การให้ความเห็นของสองท่านนี้มีผลกับตลาดเนี่ยอย่างที่เท่าที่ผมไปดูมานะ เอ่อพาเวลจะไม่กล้าออกความเห็นเยอะนะครับ แต่เยเลนจะออกมาเหมือนกับเป็นชี้นำนิดๆสังเกตไหมครับว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาตัวเลขเงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโมเมนตัมตลาดนะครับ วันพฤหัสมีโมเมนตัมสองตัวที่คานกันอยู่ แต่น้ำหนักมันไป ลงอยู่ที่ตัว ซี พี ไอ ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ส่วนตัวเลข unemployment claim เนี่ยถึงแม้ว่า ออกมาดีนะครับ ก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมากนะครับ อ่า อเมริกาก็ตัวเลข dollar index ก็ยังคงปรับตัวลงต่อไปอยู่นะครับอ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะครับว่า ปิดตลาดนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นไงบ้าง ปิดตลาดสัปดาห์ที่แล้วดอลลาร์นะครับแกว่งตัวลงจากกรอบ แนวโน้มนะครับ หลุดจากที่เรามองไว้ว่า หนึ่งศูนย์สี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ส่วนราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นสูงต่อไปนะครับ ปรับตัวขึ้นจากโซน สองสามสองศูนย์นะครับ ยาวเลยตั้งแต่ช่วงสองสัปดาห์ก่อนนู่นนะครับ อ่าน้ำมันยังคงติดแนวแนวต้านอยู่นะ ยังไม่คงทำยังคงไม่ทำ high นะครับ อ่ายังเลี้ยงอยู่ ถ้าทำ high ขึ้นไปได้เงินเฟ้อน่าจะ กลับมานะครับ ส่วน index ดัชนีนะครับ ไม่ว่าดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี หรือว่า NASDAQ นะครับ ขึ้นไปนำแล้วนะครับ อยากจะบอกว่า ดัชนีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นไปนำการประกาศนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาไปก่อนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวโมเมนตัมสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะ เดี๋ยวผมสรุปให้ก็คือ เอ่อเป็นเรื่องที่ว่าตลาดเริ่มมีความเชื่อว่าอเมริกากล้าที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ มีแนวโน้มนะครับ เพราะว่า เออประธานเฟดออกมาให้ความเห็นแล้วนะครับ อ่าอันนี้ครับ มีข่าวนี้ อ่า มีการว่างงานแล้วก็ธุรกิจยื่นล้มละลายนะกดดันเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ นี่ก็เป็นตัวนายพาเวลเนาะ อ่า แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเรื่องบริษัท Unilever นะครับ ปรับลดคนนะครับอย่างมโหฬารด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่า สัปดาห์หน้ามี ตัวเลขไหนสำคัญแล้วเราก็มาดูเทคนิคกัน สัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์มีประกาศตัวเลข จี ดี พี ของประเทศจีนนะครับเอ่อช่วงนี้มีข่าวว่าประเทศจีนได้กำไรการส่งออกเยอะมากเลยนะครับ ผมมองว่า อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกฟื้นได้นะ ถ้าประเทศจีนฟื้นได้ด้วยเรื่องนี้นะครับ ในระยะยาว ครับถ้าใครจะเกลียดจีนทำธุรกิจอะไรก็ว่าไปอย่างแต่กำลังซื้อจีนที่วิ่งเข้ามานี่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ คนที่เกลียดจีนคือคนที่เป็นผู้ประกอบการและเสียผลประโยชน์นะครับ ในมุมมองผมนะ อ่าทีนี้ อ่าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์สัปดาห์หน้ามี Powell Speak ก็รอดูกันว่าเขาจะพูดอะไรไหม เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับทยอยปรับมาแตะ สามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่านี่เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเป็น พาเลทของ ซี พี ไอ ของแต่ละประเทศแล้วนะครับ ตัวก็คือประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของ ประเทศอื่นๆทั่วไปนะ ก็มีของแคนาดานะครับ มีของนิวซีแลนด์ มีของประเทศอังกฤษนะครับปอนด์นะครับ ส่วน วันพฤหัสนะครับ ก็ยังเป็นถ้าเป็นของอเมริกานะก็ unemployment claim ซึ่ง เราก็ลุ้นกันว่ามันจะลดลงไหมนะครับ อย่างครั้งครั้งที่ผ่านมาเมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือ สองสองสอง นะครับ ถ้าลดลงก็ดอลลาร์ก็จะดีดได้หน่อย เพราะว่า ไม่มีประเด็นอื่นมาแข่งแล้วนะครับ แต่วันพฤหัสนี้มีประกาศนะครับ ประกาศ rate ประกาศอัตราดอกเบี้ยของประเทศอังกฤษนะครับ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนำประเทศอเมริกาไปเลยก็ได้เนาะ อ่า อ่าเขาปรับปรับลดมาแล้วก่อนครั้งหนึ่งนะครับเขาอาจจะประกาศลดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแนวโน้มนะครับของประเทศอังกฤษ แล้ววันศุกร์ก็มี Retail Sale แล้วก็ Retail Sale ของปอนด์กับของแคนาดา สัปดาห์หน้าถ้าเป็นตัวเลขอเมริกาเทรดแค่ชุดที่ผมมองในเทคนิคนี้ก็อาจจะดูได้แค่วันพฤหัสนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับเทคนิคเทรด อ่าเดี๋ยวสรุปโมเมนตัมก่อนโมเมนตัมในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่จะส่งผลมาในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีเรื่องการประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา ซึ่งกดดันให้ดอลลาร์ อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าทางนี้ เห็นสามเหลี่ยมกรอบนี้ไหม เป็นภาพใหญ่นะครับ มันหลุดกรอบแสดงว่าราคามันมีโอกาส ปรับตัวลงมาโซนล่างนี้นะครับ คือก็คือโซนประมาณ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สอง นั่นเองนะครับ ก็ดอลลาร์ช่วงนี้ก็จะอ่อนนะสำหรับดอลลาร์ไทยบาทนะครับ ก็มีโอกาสปรับตัวเลี้ยงลงต่อเนื่องนะครับน่ากลัวจะลงมาโซนล่างนี้นะครับอ่านถึงตีโซนให้ดู ราคาเวลาเทรดมองเป็นโซนนะครับ ตรงนี้อย่าหลุด ถ้าหลุดมาเรามาราคามันจะมาโซนล่างก่อนนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่พันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับอ่าเป็นประเด็นเชิงบวกยังไงบ้าง เมื่อแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะครับ bond yield ก็จะลด bond price ก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ฉะนั้น bond price อันเนี้ยราคาพันธบัตรอายุ สิบ ปีนะครับแกว่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมแกว่งเป็นกรอบ channel นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่โซนนี้นี่ผมตี guideline ไว้แล้วหนึ่งหนึ่งสองนะครับ โซนน้ำโซนน้ำเงินนี้นะครับ ส่วน ดัชนีอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันปรับตัวนำตลาดไปก่อนแล้วเขาเล่นข่าวกันไปก่อนแล้วนะ ส่วนใหญ่ตลาดหุ้นจะเล่นข่าวไปก่อน จะเห็นว่า ดาวโจนส์นะครับ ปรับตัวขึ้นไป test กรอบสามเหลี่ยมข้างบนเลย ซึ่งถ้า เบรกอันนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมีแนวถัดไปอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเบรกแนวน้ำเงินนี้ได้นะครับ ราคามันเหนือโซนนี้ได้ก็จะไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่ะแล้วลองตี test ดูนะ ดูกรอบตรงนี้ให้ดี เดี๋ยวก่อนนะ ผมเปิด Fibo นะครับ เห็นไหมครับ ระยะมันใกล้ๆกันนะครับ โซนตรงนี้ อ่า ในทางกลับกัน NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็เขาเล่นประเด็นพวกหุ้น เอ ไอ กัน ซึ่งตอนนี้ก็ปรับตัว test ขึ้นไปสูงมาก NASDAQ ผมยังไม่กล้ามองนะว่ามันจะขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับ ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลงเพราะว่า NASDAQ เกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ กราฟจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนึงเนาะ พอผมเช็คนิดนึงนะครับ อ่ะเนี่ยครับสัญญาณ bearish divergence คือ indicator นะราคาทำ high แต่ indicator ไม่ยกตามนะครับ มีโอกาสจะปรับตัวลงถ้าหลุดจาก โซนตรงนี้ถ้าหลุดโซนอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนราคาให้ดีกว่า ถ้าเปิดตลาดมาสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่า price และ price action มันเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ ราคาถ้าหลุด สองหมื่น ลงมาได้ก็น่าจะปรับตัวลงมาโซนล่างอาจจะเป็นแถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตรงนี้ได้ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันมีทรงของมันตรงนี้อยู่ด้วย อาจจะปรับตัวขึ้นไป test ตรง โซนนี้ต่อก็ได้นะครับ โซนตรงนี้ขึ้นไปได้อีกกรอบหนึ่ง ถ้าสามารถปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือ ห้าพันหกร้อย ได้ มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้แต่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ เพราะว่า เอ่อก็จะเป็นการทำกำไรของคนที่ ซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเอ่อไม่แน่ว่าตลาดหุ้นอาจจะทำ new high ต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจาก ประเด็นการลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการออกมา confirm ของทางเฟดซึ่ง สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการจะให้ออกมาให้ความเห็นของพาเวลด้วยนะครับ วันจันทร์นั่นเองนะครับอันนี้ถ้าเขาออกมาให้ความเห็นว่า จะลดเพิ่มเช่น ปีนี้ลดเพิ่มอีกสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ตัวพาเวลออกมาให้ความเห็นว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวในปีนี้นะภายในปีนี้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูว่าเขาจะเปลี่ยน หรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้เราพูดถึงตัว พันธบัตรไปแล้วดัชนีไปแล้วนะครับ เราพูดถึงดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ก็ปรับตัวลงถึงโซนล่างนะครับ ราคาทองคำก็มีโอกาส peak ถึงโซนบนได้ ส่วนราคาน้ำมันตอนนี้เป็นกรอบ ถ้าสังเกตราคาน้ำมันวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมชายธงนี้อยู่นะครับ อ่ากรอบใหญ่นี้ไม่ไม่ยอมหลุด ถ้าหลุดก็จะทำ new high ในนี้ไม่ยอมหลุดนะครับ แสดงว่า ราคามีโอกาสปรับตัวลงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เงินเฟ้อลงน้ำมันต้องลงนะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นเงินเฟ้อไม่น่าจะ ปรับตัวลงต่อนะครับน้ำมันเงินเฟ้อมีโอกาสปรับตัวขึ้นตามน้ำมันด้วยอีกอย่างปลายปีประเด็นการใช้น้ำมันมันจะเพิ่มขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าประเด็นเรื่อง รถไฟฟ้ามันจะปรากฏการเรื่องราคาน้ำมันด้วยหรือเปล่า แล้วก็ต้องดูทางกลุ่ม โอเปก นะครับ ดูประชุม โอเปก ด้วยนะครับเรื่องราคาน้ำมันแต่ราคาน้ำมันตอนนี้ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่งั้นเราก็สบายใจได้ว่าเรื่องเงินเฟ้ออาจจะยังไม่มีประเด็นอะไรที่เราต้องน่ากลัววิ่งก็มันก็วิ่งอยู่ในกรอบใหญ่ของมันอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็อาจจะวิ่งลงต่อนั่นเองครับส่วนราคานั้นเพราะว่า มันติดแนวต้านตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรา guideline ไว้ก็ได้ ตรงนี้นะณจุดนี้อาจจะปรับตัวลงมา test ที่ไอโซนเหลืองนี้ก่อน ถ้าหลุด แปดสิบเอ็ด ได้ลงมา เจ็ดสิบเก้าจุดหก นั่นเอง อ่าวันนี้นะครับ สรุปตลาดประจำวันเสาร์ที่นี้ก็ จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ